กราบสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวยพาซวย วี สอง นั่นเองนะคะ วันนี้ก็พกทุนมาแบบอื้อหือเยอะจัดประหลาดบอกวัวตายควายล้มกันไปข้างหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ที่พกทุนมาเยอะขนาดนี้นะคะหนึ่งแสนบาทเนี่ย คือเราจะมาลองเล่นการซื้อ free spin ของเกมสาวถ้ำ พี จี นะคะ bet สองร้อยนะ bet สองร้อยนะคะ ก็ซื้อไปเลยนะคะ รอบละ หนึ่งหมื่น บาทเด้อ รอบละ หนึ่งหมื่น บาทลุยเลยแล้วกันนะคะ ไม่รีรอช้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ ได้สิบรอบเนาะ หนึ่งหมื่นสิบรอบ มาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนนะคะ มา หนึ่งแสนจบที่เท่าไหร่นะคะ นี่เป็นรอบแรกนะคะ ของการซื้อฟรีเกมเนาะ ไป โอเค ขอบคุณนะจ๊ะ สี่สิบบาทกรุบๆนะ คูณสี่ไปคูณหกแล้วนะจ๊ะตอนนี้ ไม่เป็นไรนะ แตกเยอะแตกน้อยแต่เราได้ตัวคูณไง มันดีตรงนี้ สิบครั้งนะคะ พกมาหนึ่งแสนนะ มาดูว่าจะจบที่เท่าไหร่นะคะ นี่เพิ่งครั้งแรกนะคะ เรายังตัดสินอะไรไม่ได้เนาะ มันอาจจะบูมบูมมาตอนวันครั้งที่แปดครั้งที่เก้าก็ได้ใช่ปะล่ะ เออ อื้อหือ สี่พันแปดแค่นี้ก็จะได้กำไรอยู่แล้วโว้ยวายมาตรงกลางไม่ไม่แตกได้ไงวะ เชี่ยไหมเย็ดเค เย็ดแหมมึง โอ้โห แรงมากนะ จะถึงหมื่นไหมเนี่ย อีกสามครั้งนะคะ โอเค ไม่แตกเลย เฮ้ย ว้า เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ scatter ซ้อนไปดีอืม scatter ซ้อน scatter ไปดี ของจริงไม่พูดมากนะคะ เจ็บคอนะ ขอกินน้ำแป๊บ โอ้โห โคตรเกลือเลยเฮียได้ของฟรีเนี่ย อือหือ เกินไป โอ้โห เหมือนไม่เหมือนได้ก็เหมือนไม่ได้อ่ะ อือหือ เชี่ยสิบครั้งมึงเกลือทั้งสิบครั้งก็เกินไปไหม อีกสองครั้งนะ ขอหมื่นหนึ่งก็แล้วกันไม่ขาดทุนนะคะ ไอ้เหี้ย ยังไงอะ โอ้โห ขนาดได้ฟรีเกมซ้อนฟรีเกมนะ ยังขาดทุนอยู่นะ สุดจัดจริงๆ สาวถ้ำไม่เป็นไร รอบนี้เป็นการฟรีฟรีเกมครั้งที่สองนะของเรานะ ไป ห้าตัวหรือเปล่า อือหือสี่ตัวเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปลุย โอ้โห ดูทรงแล้วน่าจะเกลือหนักนะ รอบนี้นะคะ แรงมากนะ สี่ครั้งไม่เข้าสักบาทเดียว อุ้ยโอ้ยักษ์เขียวแถวเดียวอะ แตกน้อยแต่แตกนะ แตกแบบเออพอรู้ว่ามันแตกพอแค่เนี้ย สิบมาสวยได้ไปต่อนะคะคูณสิบแล้วตอนนี้คูณสิบแล้ว คูณสิบสองไปอีกเคมาโอ้โหเจอไปดิสี่พันแปดเอาอีกแล้วโอ้โหได้กำไรแล้วค่ะดอกนี้นะคะ กำไรจากรอบที่แล้วด้วยนะ มาหมื่นสามห้าร้อยสี่สิบบาทไปแล้วเด้อสู ลุยต่อ อีกสองครั้งนะจ๊ะ กำไรตอนนี้สองพันนะคะพกมาหนึ่งแสนเนาะ อืม ไปต่อนะคะรอบนี้เป็นการซื้อ free spin รอบที่สามแล้วนะ ก็ยังได้สี่ตัวเหมือนเดิมเด้อ ไป เคมา โอ้โหเคแถวแรกอืมเคแถวที่สองไม่มานะเมื่อกี้นะ ถ้ามานี่แม่งแตกยาวอะ ยักษ์เขียวยักษ์เขียว แรงแรงมากนะ เจ็ดร้อยหกสิบบาทกูซื้อหนึ่งหมื่นเนาะ กูไม่ได้ซื้อสองร้อยนะจ๊ะ รอบนี้น่าจะขาดทุนหนักนะเจ็บหนักเจ็บหนัก อีกสี่ครั้งนะคะอีกสี่ครั้งนะคะกับคูณสิบของเราน่าจะกอบกู้หน้าศักดิ์ศรีคืนได้หรือเปล่านะ ไม่น่าได้ละดูทรง รอบสุดท้ายและท้ายสุด ยังได้อยู่ โอ้โหเคแถวเดียวนะคะรอบนี้โดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โดนไปเกือบเจ็ดพันนะหกพัน หกพันสี่ รอบที่สี่นะคะรอบที่สี่แล้วนะ อืมมาดอกแรกว่าวอย่างนี้นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะน่าเชื่อใจเท่าไหร่นะคะ โอ้โหเจแถวเดียว เคมาโอ้โหสวยงาม คูณหกแตกไปอีกหนึ่งนะคะคูณแปดไปอีก คูณสิบแล้วนะจ๊ะดอกนี้นะโอ้โห สี่พันหก ยักษ์เขียวมาแถวแรกอืมได้สิบแทน รอบนี้คูณยาวเว้ย คูณยาวว่ะคูณสิบหกแล้วนะจ๊ะจบที่เท่าไหร่หมื่นกับสี่ร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะกรุบกรุบนะแต่ก็ยังขาดทุนอยู่สี่พันนิดๆนะคะ ภาพรวมนะคะขาดทุนอยู่เด้อ มีได้มีเสียนะอย่าเพิ่งหัวร้อนนะคะ เราต้องใจเย็นๆนะนี่เพิ่งรอบที่สี่นะคะ หนึ่ง สุดท้ายและท้ายสุด ตอนนี้ได้กำไรแล้วนะ ของรอบนี้นะ ได้กำไรแล้ว แต่ว่าภาพรวมคือยังยังขาดทุนอยู่นะจ๊ะ หมื่นสามวันรอบนี้เอาเรื่อง กำไรสามพัน ไปรอบที่ห้านะคะ เฮ้ย ห้าตัวหรือเปล่า ยังไงเอ่ย จอด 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 สวย สิบสองครั้ง รอบที่ห้า ขอแบบคืนทุนเลยได้ไหม คืนทุนไปเลยสิคะ รออะไร อือหือ คูณหก เคมา สวย ขอคิวแถวสาม สวยจ้า คูณสิบแล้วนะคะ ดอกนี้ โอ้โห เสียดาย เสียดายสิบนะ ถ้าแต่แรกสิบมานี่ไปต่อได้อยู่ เฮ้ย แอบเงียบนะ แอบนิ่งนะ คูณสิบสอง แอบเงียบเบาๆนะคะ หลังๆมาเริ่มแผ่วนะ ขาดทุนอยู่นะ หกพันนะจ๊ะ รอบนี้รอบที่ห้าของการซื้อฟรีเก็บ อุ๊ย อุ๊ย ยังอีก อือเลยไปแล้วนะ ไม่น่าเข้าแล้วนะ รอบนี้อาจจะ อาจจะบ้งจ้ะ เฮ้อ เฮ้อ อืม ตามนั้นเลย ตามนั้นเลย คิวแถวหนึ่ง อืม มัน มันไม่มีตัวแตกที่แพงๆไง มันเลยแบบ มันแตกเยอะก็จริง แต่มันแตกตัวถูกอะ ขาดทุนไปดิ รอบที่หกนะคะ รอบนี้รอบที่หกแล้วนะ สิบสองครั้งอีกหรือเปล่าล่ะ โอ้ยเลยไปแล้วไม่ได้แล้วจ้ะ ไป ลุย สายลุยไม่คุยเสียเวลา ไป ตอนนี้ขาดทุนหมื่นเจ็ดนะจ๊ะ แล้วคาดว่าน่าจะขาดทุนลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้ อืม ห้าครั้งไม่แตะให้กูสักครั้ง เอ้า เหมือนยิ่งซื้อยิ่งเกลือเปล่าเนี่ยทุกคน รู้สึกปะ อุ้ยวาย โอ้โห เออ หกพันดอกเดียวหกพันนะ ขอแบบทุนคืนทุนเลย คืนทุนเลยแสนหนึ่ง ไม่น่าเป็นไปได้นะ อีกหมื่นหนึ่ง ต้องแตกแบบหนักพอสมควร จบกันเท่านี้นะคะ ยังขาดทุนอยู่เด้อสู รอบที่เจ็ด ใกล้จะประสบความสำเร็จ รอบที่เจ็ดนะจ๊ะ เล่นไปเล่นมาทำไมมันขาดทุนวะ ตอนแรกไม่ได้กำไรอยู่ งงมาก เราซื้อแพงไปหรือเปล่า รู้สึกไหม หนึ่งหมื่นบาท คุ้มค่าไหม กับการที่จะเสียไป โอ้โห ครั้งนี้ได้แม่งโคตรกากอะ สองพันสอง อุ๊ย ยักษ์ม่วง โอ้โห ตัวแพงด้วย ยิ่งซื้อยิ่งกากนะคะ บทสรุปของรอบนี้นะ อ๋อ เศษตังเวอร์ กูซื้อไปหมื่นหนึ่งให้กูมาสองพันหก จะบ้าตายรายวันนะ รอบที่แปดนะคะตอนนี้ แรงมาก สี่สิบบาท แตกแบบไม่น่าให้อภัยอ่ะ เออ โอ้โห เชี่ยแม่งโคตร โคตรกากเลยอะ แตกแบบโคตรกากอะ จะเข้าสู่รอบที่เก้าแล้วนะ จะรอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห รอบนี้ไม่ไหวจริง หลังๆมาเริ่มไม่ไหวจริงๆนะคะ รอบที่เก้านะคะ รอบที่เก้านะ ตอนนี้ขาดทุนไปแล้วนะคะ เกือบสี่หมื่น รอบที่เก้า แล้วก็รอบหน้าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห ไหลไปต่อหน้าต่อตา สามตัวเบาๆ จอด โอเค สิบสองครั้ง ได้ รอบนี้ดูมีดวงว่ะ รอบนี้ดูมีดวงนะ ไป มีดวงไปก็เข้านั้นนะคะ แม่งไม่แตกสักรอบเลย อืม โอ้โห แรงมาก แรงกว่า แรงที่สุด อืม สิบครั้ง สิบสองครั้งอะ เกลือมาก ทุกคนที่สุดในที่สุดแล้วตอนนี้ จะถึงพันไหม ถึงพันอยู่นะ ไม่ถึงพันจ้า ล่าสุด ไม่ถึงพันจ้า ซื้อมาหนึ่งหมื่นไม่ถึงพันจ้า เก้าร้อยยี่สิบ รอบนี้รอบที่เก้านะคะ เริ่มเลย อุ้ย ดอกสีฟ้า เสียดาย ยักษ์เขียวไม่มาเลยหลังๆมา ยักษ์เขียวไม่แจกเลยนะ เออ คูณสิบสองแล้วนะ คือตัวคูณเยอะแต่แบบมันมันเป็นตัวถูกไง โอ้โห หลังๆมายิ่งซื้อยิ่งเกลือจริงๆด้วยทุกคน โอเค สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะ รอบนี้นะ เออ มาแล้วป่ะ ห้าตัวว่ะ สุดท้ายจริงๆ ไป สิบสอง ครั้งนะ มาลองดูกันนะ มี จะมีสิทธิ์ที่จะแบบได้ทุนคืนหรือเปล่านะ เปิดมาดีอยู่นะ เปิดมาดีอยู่ แตกไปอีกหนึ่ง แตกไปอีก โอเค สวยวายมาอย่างนี้ ส่งท้ายได้อย่างสวยงามด้วยจ้า ยาวไป ยาวไป super mega หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบบาทกรุบกรุบนะคะ แต่ภาพรวมก็คือยัง ภาพรวมก็คือยังขาดทุนอยู่เด้อสู เจ็ด โอเค แป๊บหนึ่งได้ไหม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บเดียว สี่ สาม สอง ไอ้เหี้ยอย่างกากเลยว่ะ free spin หาเนี่ย ยิ่งซื้อยิ่งกาก ไม่ถึงยี่สิบสักทีนะคุณอะ โอเค โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บทสรุปของวันนี้ก็คือ ยิ่งซื้อยิ่งเกลือนะ อย่าหาทำแค่นั้นแหละ ขาดทุนไปเลย สามหมื่นกว่าบาท เออ อยู่ดีไม่ว่าดี อยากขาดทุนไปละ บ๊ายบาย